ตลอดกาลนานเทอญ ส่วนญาติโยมที่อยู่ทั้งลุ่มก็ถวาย ผู้เจ้าพระเณรที่อยู่ทั้งลุ่มเด้ออ้าวเอาไม่ต้อยไม่ต้อยเอาเปลี่ยนเลย อ้าวไวยาวัจกรวัดบางเสาอาใจเยอะ ถวายเณรลูกไหนก็ได้ญาติโยมเด้อญาติโยมถวายเณรลูกไหนก็ได้ได้บุญเหมือนกันหมด เพราะว่าพระภิกษุสามเณรคือเนื้อนาบุญของโลกนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมไม่ต้องเจาะจงนะถวายได้เลยเพราะว่าถวายแด่สงฆ์
บนวิหารเนาะเพราะว่ามีเณรมาไม่ครบนะครับท่านสมพงษ์ที่เจ้าภาพเหลืออยู่ให้ขึ้นมาบนวิหาร ถวายให้ครบเนอะ แล้วก็ที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าตั้งลุ่มครบแล้วที่เหลือก็เอาขึ้นมาประเคนบนวิหารก่อนเพราะว่าผู้เจ้าพระเณรมาบัดถึงร้อยกว่าครบนะครับเดี๋ยวจะได้ ถวายฝาก
สำหรับ พระภิกษุสงฆ์เราจะถวายเพลที่ด้านหน้าเจดีย์ส่วนน้องสามเณรนั้นจะถวายที่ศาลา ศาลาเขียวศาลาที่มุงหลังคาสีเขียว <laughs> ทางฝั่งเพเนอร์นะ ส่วนญาติโยมสาธุชนนั้นเราก็มีโฮงตานอยู่บริเวณข้างๆครับหลังจากที่เราได้ถวายจตุปัจจัยไทยทานเสร็จสับเรียบร้อย ก็จะได้ขอเมตตาหลวงพ่อพระครูโคสิตปริยติยภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลประธานได้กล่าวสัมโมทนียกถาหลังจากนั้นท่านพระมหาวรโพธิปัญโยในนามฉันภัตตาหารเพล สำหรับ พระภิกษุสงฆ์
กราบ นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูโคสิตปริยัตยาภรณ์ ท่านเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งด้วยความเคารพ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูป เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคล ที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลาย ได้จัดพิธีอันเป็นมหามงคลแห่งล้านนา เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุ ครบแปดสิบสี่พรรษา ในปีอันเป็นมหามงคลในคราวครั้งนี้ โดยดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และหลวงพ่อท่านเจ้าคณะตำบลสุเทพทั้งสองรูปก็ได้แก่หลวงพ่อท่านพระครู pojzy ปริยัตยาภรณ์ หลวงพ่อท่านพระครูสุพันธศิลป์และท่านเจ้าอาวาสทุกวัดในตำบลสุเทพ มีมติเห็นชอบว่าควรที่จะได้มีงานเฉลิมฉลองวาระโอกาสอันเป็นมงคล โดยที่แต่ละวัดแต่ละวานั้นได้ทำพิธีอันเป็นมงคลเช่นการเจริญจิตเมตตาภาวนา การแสดงพระธรรมเทศนา และวัดปันเสานี้ก็ถือว่าเป็นวาระโอกาสพิเศษที่จัดให้มีการสืบชะตาหลวงในคราวครั้งนี้ เกล้ากระผมในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดปันเสาทุกคนทุกท่าน ก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครู pojzy ปริยัตยาภรณ์พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูป สามเณรจุตนจุองค์เจริญพรขอบคุณขอบอกขอบใจศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาบุญมาตั้งโรงทานและมาเจริญจิตภาวนาสืบโหราชตาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ขอให้เตจะภระนาบุญทั้งหลายทั้งปวงจงดลบันดาลอภิบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเฮาคือพระองค์ท่านนั้นเจริญมั่งเจริญศรีเจริญราชทรัพย์ราชยศต่างๆนานาและให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมทุกท่านให้ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
คณะสงฆ์ ตำบลสุเทพเขตหนึ่งเขตสอง โดยอบรมประชาชนประจำตำบล เทศบาลตำบลสุเทพก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรม ในโครงการ โครงการธรรมสัญจรแล้วก็เฉลิมพระเกียรติจึงจัดมาเป็นลำดับตั้งแต่วัดพระธาตุ วัดศรีโสดาเป็นต้นมา วันนี้ทางวัดปันเสาซึ่งโดยการนำของท่านพระอาจารย์พระมหาวร ภูริปัญโยพร้อมกับคณะศรัทธาก็ได้ เป็นเจ้าของสถานที่เป็นเจ้าภาพ โดยได้น้อมเชิญชวน พระสังฆเจ้าตลอดจนถึงบรรดาพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ในเขตตำบลสุเทพเขตหนึ่งเขตสองของเรามาประกอบกองบุญกองกุศล ในเบื้องต้นเราก็ได้ไหว้พระสมาทานศีลพระสงฆ์จะเชิญ เจริญพุทธมนต์ สวดสืบชะตาถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบแปดสิบสี่พรรษา ก็เป็นกิจกรรมที่ทางคณะสงฆ์ตำบลเฮาหรือรวมประชาชนเฮาดำเนินการมา สิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงออกของพี่น้องท่านสาธุชนทุกท่าน กิจกรรมของชาวพุทธที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ยึดมั่นหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาดังที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติกัน วันนี้ถือว่าเป็นวันบุญวันกุศล ทางวัดพันเสา ก็เอื้ออำนวยในเรื่องของสถานที่ แล้วก็เลี้ยงอาหารภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร ตลอดจนถึงญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน อันนี้ก็ท่านทั้งหลายได้มา ที่วัดพันเสาสถานว่า วัดแห่งนี้ ได้ริเริ่มมาเมื่อกี่ปีด้วยพลังของพี่น้องที่มีต่อพระพุทธศาสนาได้สร้างเสนาสนะ และก็กิจกรรมที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะในเรื่องของการเผยแผ่ธรรม ให้บรรดาพี่น้องท่านสาธุชนท่านทั้งหลายได้มาชื่นชมในบุญกุศล ที่หมู่เฮาได้ทำกันและท่านถาวร ก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่และก็พี่น้องท่านสาธุชนก็ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้ถ้ามองในภาพรวมว่า สถาบัน สงฆ์โดยเฉพาะ วัดวาอารามต่างๆนั้น ได้ทำกิจกรรม นอกจากจะทำงานเพื่อชุมชนแล้วเราก็ทำงานในโครงการนโยบายของทางรัฐบาลและต่อของทางคณะสงฆ์ โดยเฉพาะคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เราเรานั้นพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ มีนโยบายเพื่อพระสงฆ์เราเนี่ยได้ทำงาน ไม่ใช่งานเผยแผ่อย่างเดียวก็งานพัฒนา เรื่องของชุมชนพัฒนาในเรื่องของเยาวชน ก็เป็นการแบ่งเบาภาระ ธุระของทางราชการ และพี่น้องท่านทั้งหลายก็ทราบว่าการที่เราจะมีสร้างความมั่นคงของพระพุทธศาสนาของเรานั้น เราจะต้องสร้างอะไรหลายอย่างประกอบกันไม่ใช่แค่ว่าสร้างแต่เสนาสนะเท่านั้น เราจะต้องมาประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นก็คือปฏิบัติธรรมตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงกัน มาจากบ้าน แล้วก็มาประกอบกองบุญกองกุศล ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมวันนี้กิจกรรมที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ของเราชาวพุทธ ถ้าเมื่อเราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยมาได้แสดงออกมาได้ทำกิจกรรมเรื่องพระศาสนาเราละเลยเราบอกพฤติปฏิบัติกัน พุทธศาสนาเรามันก็จะสูญซ้อยไปจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ทำกันก็เป็นสิ่งที่อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในปีนี้ทางคณะสงฆ์ตำบลสุเทพเฮา ก็มี ทำงานร่วมกันเปิดโอกาสให้วัดต่างๆได้มีส่วนร่วม ทุกวัดอาจารย์ได้ว่าการจัดกิจกรรม ธรรมสัญจรปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจัดเก้าที่เก้าวัดแล้วแต่เวลาบางบางแห่งก็อาจจะมีเมื่อคืน บางแห่งอาจจะมีเมื่อวันอย่างวัดบ้านเขาในวันนี้ อันนี้อาตมาภาพในนามของพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพโกศล เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และในนามของอาตมาภาพเป็นเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่ง แล้วก็หลวงพ่อสุคันธศิลป์ ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลเขตสองและประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเขตหนึ่งคือท่านพระครูสมุห์วิศวัตวรกิจโจวัดฝายหิน แล้วก็ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเขตสองคือท่านพระครูพิจิตรสรคุณ วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมแล้วก็ท่านพระครูสมุห์บุญเลิศเลขาเจ้าคณะตำบล สุเทพเขตสองวันนี้หลวงพ่อพระครูสุปัญจศิลป์ ติดพับกฐิน และทั้งสองท่านคือท่านพระครูพิจิตรสรคุณและพระสมุห์บุญเลิศนั้น เข้าโรงพยาบาล นะอันนี้ท่านก็ได้ส่งใจมาถึงบรรดาพี่น้องท่านสาธุชนทุกท่าน อยากจะเจริญพรให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบอย่างเนื่องจากนโยบายของทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ จากการที่มีปัญหาที่ความเดือดร้อนเกิดขึ้น แก่พี่น้องทางภาคกลางเราอย่างจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อมีบัญชา คือกับทางเจ้าคณะ อำเภอทุกอำเภอเจ้าคณะตำบล แล้วก็บรรดาพระนักเผยแผ่ที่จัดรายการทางวิทยุได้มีส่วนในการรณรงค์ขอรับบริจาคปัจจัยเครื่องอุปโภคบริโภค ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมตรงนี้ขอรับบริจาคที่วัดพระธาตุ วัดศรีโสดา วัดพระสิงห์ และก็วัดฝายหินและที่วัดสวนดอก เมื่อตะวันนี้พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพโกศล แล้วก็ท่านพระครูศรีสุตานิยุต ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนตัวแทนเจ้าคณะจังหวัดลำพูนและอาตมาภาพพระครูโกศินทร์ปริยัติยธร รองอธิการบดีปฏิบัติหน้าที่รองอธิการบดี ได้แถลงข่าวแก่สื่อมวลชนที่อยู่ห้องประชุมศรีปริยัตยานุรักษ์ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาก็เพื่อที่จะ ขอเชิญชวนบรรดาพี่น้องท่านสาธุชนร่วมกันบริจาคของ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าจะมีกุศลเจตนาจะให้จะหอมปัจจัยก็ดีเครื่องอุปโภคบริโภคก็ที่จำเป็น เราไปถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณรเจ้าตลอดจนถึงพี่น้องที่ประสบภาวะเดือดร้อน นำไปมอบที่จะง่ายที่สุดก็คือวัดสวนดอกพรุ่งนี้ บ่ายโมงคณะสงฆ์จะมีการประชุมทำสามีจิกรรมถวายพระผู้ใหญ่ ซึ่งมีเจ้าคณะภาคเจ็ดเป็นประธานและเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอเจ้าคณะตำบล ทุกตำบลก็จะมาร่วมประชุมกันณที่นั้นและนำของมาและช่วงบ่ายก็จะมีการเตรียมของ เช้าวันที่สิบเจ็ดเดือน ตุลาคมเวลาเจ็ดโมงจะเคลื่อนคาราวานของเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบเพื่อกับผู้เดือดร้อนในจังหวัดพิจิตรและก็นครสวรรค์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชเขมาภรณ์เป็นประธานและอาตมาภาพ ก็ได้รับบัญชาจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเพื่อเดินทางร่วมไปในครั้งนี้ด้วย อันนี้ก็เจริญพรแจ้งให้บรรดาพี่น้องสาธุชนทุกท่านได้รับทราบ สิ่งใดที่เป็นความเดือดร้อนของบรรดาพี่น้อง สาธุชนณวันนี้พระเจ้าประสงค์เราก็นิ่งดูดายอะไรเราก็ต้องมาให้ความความช่วยเหลือ เพราะพระสงฆ์เราอยู่ได้ได้รับการอุปถัมภ์จากญาติโยมอยู่แล้ว เมื่อพี่น้องเดือดร้อนแต่เฉพาะเชียงใหม่หรือจังหวัดอื่นเขาก็ต้องให้ความช่วยเหลือด้วยการแสดงความมีน้ำใจ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านณโอกาสต่อไปนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาขอทุกท่าน ได้ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศแผ่บุญกุศล แก่ผู้มีพระคุณและก็อธิษฐานจิต ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นประมุขของชาติขอให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนานตลอดกาลนานต่อไปนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเชิญทุกท่านนะครับพร้อมกัน ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต